สิ เห็ดผึ้งหรือเปล่าฉันคิดว่าเป็นเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งจริงๆด้วย วันนี้เจอหลายดอกแล้วค่ะ เห็ดผึ้งแบบนี้น่ะ มีรสหวาน เดี๋ยวสิ เป็นยังไง โอ้โห สวย <laughs> มีหิน หินติดอยู่ที่ขา นี่ค่ะ โอ้โห สวยจัง โอ้โห สวยจังเลย ดอกนี้สวยมากค่ะ สวยจังเลย ดีนะที่มาเดิน ถ้าไม่มาเดินน่ะ มาครั้งหน้านี่เน่า เน่าเลยแหละค่ะ อยากเก็บไปแกงใส่ผักอีตู แต่เสียดาย เอาไว้ให้เพิ่นพ่นสปอร์ต่อไปค่ะ นี่ นั่นนี่คะ นี่ ถ้าไปโดนใต้ดอก มันก็จะเปลี่ยนสี นั่นน่ะ เนี่ยค่ะ นี่ ยังอ่อนๆอยู่เลย นี่เหมือนขนมปลาเลยนะคะเนี่ย นี่เห็นไหม เริ่ม <laughs> เริ่มมีสีด่างๆลายๆแล้ว โดนไม่ได้นะเดี๋ยวถ้าโดนแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีนั่นนะคะ แต่เป็นเห็ดกินได้ นี่ ถ้าโดนก็ จะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ แต่กินได้ค่ะ โอ้โห ทางนั้นอีกห้าดอกค่ะ ผึ้ง นี่ อุ้ย ยังปังอยู่เลย เอ้า
อารมณ์แล้ว
โอ้ย ล้มซะแล้ว
เหนือใจสอ
ล้มซะแล้ว ว้าว ยังอ่อนๆอยู่เลย เป็นเห็ดชนิดเดียวกันกับดอกนี้ ดอก
แต่นิ่ม
เป็นชนิดเดียวกันค่ะ ยังอ่อนๆอยู่ทั้งสองดอก ผึ้งค่ะ สวยจังเลย โอ้ สวยมากเลย เห็นพี่เขาตะโกนโหวกเวกอยู่ด้านนู้นว่ามีอีกห้าดอก ว้าว สวยจัง แต่เมื่อมือไปโดนมันจะเปลี่ยนสีนะคะ แต่เป็นเห็ดผึ้งกินได้จริงๆ นั่น โอ้โห ว้าว สวยจังเลยอะ ว้าว เห็ดผึ้งสองดอก เขาแก่แล้วค่ะ เนี่ย นิ่มแล้ว แก่แล้ว เป็นเห็ดผึ้งสองพี่น้อง Indian Pine หรือ Ghost Flower กอนี้ กลุ่มนี้สวยจังเลย นี่ค่ะ ต้นเดียวก็จะมีดอกเดียว มีเกสรสีเหลือง แต่เขายังไม่ ไม่เงยหน้า ก็เลยไม่เห็นเกสรค่ะ เป็นเห็ดผึ้ง ใช่ด้วยค่ะ แต่นิ่มแล้ว
อ่าฮะ
น่าจะยังไม่นิ่มค่ะ โอ้ อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง นี่เป็นเห็ดผึ้งไทม์ค่ะ โอ้เขาเกิดแล้ว ส่วนนี้คือ Old Man of the Wood งั้นเห็ดผึ้งไทม์ดอกนี้ เก็บไปซะเลย เป็นเห็ดผึ้งที่มีรสหวานนะคะ ดอกสีม่วงๆเนี่ย มาเจอเห็ดผึ้งไหนดูซิว่าดอกนี้ จะเก็บได้ไหม โอ้ นิ่มแล้วค่ะเก็บไม่ได้เสียดายจังเลย เอาไว้ให้เขาเป็นเชื้อ นั่นไง เป็นเห็ดผึ้งมีรสหวาน จะเรียกเห็ดผึ้งหวานยังได้เลยค่ะเพราะว่ามันมีรสหวานปวกอีกแล้ว
นั่นเกิดอะไรวะ
ดอกสวย
เราถามขึ้นไปดูก่อนว่าเห็ดอะไร
นี่อีกดอกหนึ่ง
แม่ลูก
เก็บดอกนี้ก่อน เอา อันนี้ดอกใหญ่
ตอนนั้นใต้ตอนล่างมีอีกดอก
นี่ดอกใหญ่ นี่ค่ะ เห็ดปวกสองดอกค่ะ
อืม
ดอกนั้นยังกับพานน่ะ นี่เห็ดเห็ดปวกค่ะ
เอาเหยียบจะอุ้ยเหยียบเห็ดซะเละเลย
ไม่เห็นน่ะ
โอเค
น้ำหมากให้พี่เขาไม่ใช่เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำนมค่ะ
ตรงนั้นอีกอัน
นี่
นี่สองอันนะ
โอ้ดอกนี่นิ่ม โอ้โห นุ่มมาก ไหนดูดอกนี้สิ ดอกนี้ก็นุ่ม โอ้กินไม่ได้แล้วค่ะโอ้ ว้าวสวยจังเลย โอ้โห ดูดิ เหมือนขนมฝรั่งเลยอ่ะ โอ้โห นี่ โอ้ดอกนี้เอาไปแกงแกงได้ค่ะเนี่ยดอกเนี้ย แกงได้เลยนี่สิ น่าจะแก่แล้วค่ะ แก่แล้วนิ่มแล้วด้วย เก็บเห็ดปวกให้พี่เขาก่อน นี่ดอกเนี้ยสวย ก็เป็นเห็ดผึ้ง นี่โอ้ยเน่าแล้ว เห็ดน้ำหมากดอกเล็กๆอีกสามสี่วันเนี่ยถึงจะเก็บได้เนี่ย ก็เก็บได้ดอกเดียว
อ่า
เสียดายจัง อีกสามวันจะดอกใหญ่เท่ากำปั้นน่ะ กี่ดอกตรงนี้ โอ้ย อึบ โอ้ แก่แล้วนั่นสองดอกดอกนี้ใช้ได้นี่ค่ะ โอ้ สองดอกนี่ยิ่ง โอ้โห ส่วนสองดอกนั้น เน่าแล้วแก่แล้วค่ะ มีไหมตรงนี้ไม่วิ นี่ไงโอ้ นี่สองดอกนี่ อันนี้ สองดอกอ่อนๆนี่ค่ะ นี่คือตรงจุดนี้โอ้ย ป้ายังเป็นหวัดอยู่ ไหนดูดอกนี้สิ อ่ะ แน่ ยังไม่ ต่อไป ดอกนี้เห็นไหมคะ ต่อไปดอกนี้ โอ้ โอ้โห แก่แล้วไม่เป็นไร เห็ดผึ้งจะอร่อยที่ฟองน้ำ นี่แหละ ดอกนี้ โอ้ขาใหญ่มาก โอ้โห
เข้าจมูก ยุง
ขาใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โห เป็นเห็ดขาใหญ่ เก็บ เก็บดอกเล็กก่อน นี่ดอกเล็ก นี่ต่อไปดอกนี้ โอ้โห โอ้
เอาหล่น
นี่ดอกนี้ เอาพี่รับที แล้วก็ ดอกนี้ค่ะ ดอกนี้นิ่มแล้วอย่าเก็บเลยนะพี่
อือฮึ
ดูสิ โอ้โห สวยมากค่ะ เป็นเห็ดหมวกทหาร เวลาป้าเจอมีดอกหนึ่งแบบเนี้ย เรียกเห็ดหมวกทหาร โอ้โห ดูกลุ่มนั้น โอ้โห นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย นี่ดอกนี้สวย ส่วนอันนี้ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่
เห็ดโคน
เห็ดโคนเหรอ
จ้ะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เห็ดโคน โอ้ สวยจัง ไหนอยู่ข้างๆ อุ้ย อันนี้ก็ออกมาแล้ว โอ้โห สวยมาก สวยจริงๆ โอ้ โอ้โห โอ้โห ดูดอกนี้
แล้วข้างหลังมีป่ะข้างหลังอ่ะ
ไหนดูดอกนี้สิ อุ้ย เหมือนตับไก่เลยเนี่ยค่ะ
ดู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 
เดินไปเก็บเห็ดน้ำหมากให้พี่เขาก่อน ดอกสวยสวย โอ้โห <laughs> สวยจังเลย สวยนะเนี่ย สีปูน สีสวยเลย โอ้ย นี่อีกดอกนึงค่ะ นี่ สีปูน นี่ เอาไปแกง เอาไปแกงใส่ ผักอีตู นี่ โอ้ย พูน่ะ โอ้ย ขาน่ะ เนี่ย ปิดไว้ นี่ เดี๋ยวให้พี่เขาแกง แกงใส่ผักอีตูให้กิน โอ้ โห <laughs> สวยจัง เห็ดผึ้ง ไม่ขมนะคะ ไม่ขมเลย คนให้พี่เขา นี่ปวก โอ้ไม่ใช่เห็ดปวก เห็ดผึ้ง โอ้ย หนึ่งดอก อึ๊บ สองดอก ดอกสอง ดอกสาม ติดกัน นั่นน่ะ ดอกที่สี่ค่ะ นี่ นี่ดอกที่สี่ มีอีกไหม สีเหมือนใบไม้นกนะคะ นี่ โอ้สามดอกเลยนะเนี่ย อู้สี่ดอกค่ะโอ้โห สี่ดอกเลยนะหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ดอกนั้นนี่ นี่สิ โอ้ หนามเขือง นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย เราเกิดอยู่ในดงเขือง <laughs> นี่ค่ะ นี่ สงสัยแก่ โอ้ แก่แต่เอาฟองน้ำ ดึงฟองน้ำออกได้ค่ะ เห็ด โอ้ดอกนี้เละแล้ว แล้วดอกนี้ล่ะ เกิดอยู่ในดงเขืองรู้สึกว่านี่เป็นเห็ดผึ้ง เขืองทั้งนั้นเลยค่ะ ทำไงล่ะเนี่ย จะได้ นี่น่าจะเป็นเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งจริงๆ โอ้สองดอกด้วยนะ นี่ว้าว โอ้ ติดเขือง นั่นน่ะ โอ้โหเห็ดผึ้ง นี่ ดอกเดียวนั่นแหละค่ะ ว้าว น่าจะเป็น อุ๊ยนี่เห็ด อ๋อเห็ดน้ำหมาก มันเสียแล้วค่ะ <laughs> สีเหมือนเห็ดผึ้งสีชมพูเลยค่ะ มันยังไม่ใช่ช่วงเห็ด มันก็เลย มียังไม่มากค่ะอันนี้ก็เป็นเห็ดกินได้มีรสหวานนะคะ ดอกเล็ก มีรสหวานโอ้โห ขาเห็ดแข็งมากนี่ หักแล้วก็เอาอยู่ตรงนี้ ใส่คืนเข้าไป นี่เห็ดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เปลือกโอ๊กค่ะ